ครับวันนี้ มาขุดบ่อปลาอยู่ในสวนปาล์มครับ ดูครับ บ่อปลา ในสวนปาล์มนี่ใช้แมคโครขุดอยู่ ความยาวก็ประมาณสี่สิบห้าเมตรครับ ความยาวสี่สิบห้าเมตรความกว้างก็สิบห้าเมตร เอาต้นปาล์มออกประมาณสิบ สิบสองต้นครับ ตอนนี้ วันนี้ครับ แมคโครกำลังขุดอยู่ นี่ครับลึกก็ลงไปก็ประมาณ จากจากพื้นดินได้เดินอยู่ลงอีกสามเมตรกับข้างหลังเปิดในใต้ดิน กับในสวนปาล์มครับนี่ เอาต้นต้นปาล์มออกไปประมาณ สิบสองต้นกับ กับผมกับสวัสดีครับ